สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาขอแนะนำสามนักแสดงนำหญิงในซีรีส์เรื่องสามบุปผาลิขิตฝันนะครับ ซึ่งจะมีใครบ้างนั้นก็ตามไปดูกันเลย หลิวอี้เฟยก็รับบทเป็นเจ้าฟ่านเอ๋อเถ้าแก่เนี้ยของโรงน้ำซาสกุลเจ้าที่เฉียนถัง คาแรคเตอร์ก็เป็นหญิงสาวที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดี วางแผนเก่ง รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับ ตอนเก้าขวบบิดาก็มีโทษ จึงถูกส่งตัวไปเป็นคนใช้ขุนนาง ทำงานในวงดนตรีหางโจว และก็ได้ไถ่ถอนตัวกลายเป็นคนชนชั้นทั่วไป นางรักอิสระมีความเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจเรื่องใดแล้วก็ไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่ทำ ภายนอกดูเป็นคนเข้มแข็ง แต่ภายในจิตใจกลับอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่ห่วงชีวิตตัวเอง หลิวอี้เฟยก็เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่เมืองอู่ฮั่น มณฑลเหอเป่ยประเทศจีนนะครับ ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด บี ส่วนชื่อภาษาอังกฤษของเธอก็คือคริสตันหลิวนะครับ ชื่อเดิมก็คือหลิวซีเหมยจื้อ ส่วนชื่อเล่นก็ชื่อว่าซีซีนะครับ ส่วนประวัติของเธอผมก็ได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ หลิวเหยียนก็รับบทเป็นซุนซานเหนียง เพื่อนสนิทข้างบ้านของเจ้าฟ่านเอ๋อ คาแรคเตอร์ก็เป็นคนเก่งเรื่องการทำอาหารและขนมหวานนะครับ นิสัยก็ตรงไปตรงมา รักเพื่อนพ้อง ไม่เกรงกลัวใคร ด้วยนิสัยห่ามๆไม่เป็นกุลสตรี ก็ทำให้สามีขอหย่า ลูกชายคนเดียวก็ไม่ยอมรับเป็นแม่ นางจึงคิดฆ่าตัวตาย ดีว่าได้เจ้าฟ่านเอ๋อช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน นางจึงตัดสินใจอยู่ดูแลเจ้าฟ่านเอ๋อและซ่งอินจางอีกคนหนึ่ง หลิวเหยียนก็เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ ที่เมืองเหินหยาง มณฑลหูหนานประเทศจีน เธอก็เป็นเชื้อชาติฮั่นนะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร ส่วนชื่อภาษาอังกฤษก็เอดาหลิวนะครับ หลิวเหยียนก็มีพื้นเพเดิมเป็นชาวหูหนานนะครับ ก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงเมื่ออายุได้ สิบแปด ปี กับงานถ่ายโฆษณา และก็รับบทประกอบในทีวีซีรีส์หลายเรื่อง แต่สิ่งที่ทำให้เธอแจ้งเกิดในวงการบันเทิงก็คือบทบาทการทำหน้าที่พิธีกร จนได้รับฉายาเป็นพิธีกรที่เซ็กซี่ที่สุดในเมืองจีนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นหลิวเหยียนก็ยังมีผลงานตามออกมาทั้งงานเพลง มิวสิกวิดีโอ และก็ยังมีงานแสดงออกมาเป็นช่วงๆนะครับ แล้วเธอก็ได้มีโอกาสร่วมแสดงในหนังแฟนตาซีทุนสูงของผู้กำกับกอร์ดอนซานนะครับกับเรื่องมิวเราโดยเธอก็รับบทเป็นนางฟ้าวี่เหมยผู้ไขว่คว้าหารักแท้นะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นงานที่ระดมดาราชื่อดังไว้อย่างมากมายทั้งคู่หวานในชีวิตจริงอย่างเติ้งเซากับซุนลี่คอนลินจูที่เคยได้โกอินเตอร์เล่นหนังฮอลลีวูดมาแล้วนั่นเองนะครับ และเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในงานพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์เซี่ยงไฮ้ฟิล์มเฟสติวัลครั้งที่ สิบแปด ที่เซี่ยงไฮ้ที่เธอมาพร้อมกับชุดกระโปรงสีฟ้าอ่อนที่แหวกหน้าอกก็กลายเป็นจุดดึงดูดความสนใจของผู้สื่อข่าวนะครับและก็สายตาของผู้ร่วมงานทุกคนโดยในงานนี้ก็มีนักแสดงที่มีชื่อเสียงเดินทางมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งก็อาทิเช่นฟ่านปิงปิง หูจุน กัวฟู่เฉิง เพิ่งหวี่เหยียน หวังลั่วตัน และเฉินหลง และนักแสดงอีกมากมายครับข้างนะครับ เดิมทีนั้นหลิวเหยียนก็แจ้งเกิดจากภาพยนตร์ The Mural อาบรักทะลุมิติของปี สองพันสิบ เช่นเดียวกับเจิ้งสวงและซุนลี่นะครับ แต่บทที่ผู้คนจดจำกลับเป็นสาวเซ็กซี่ที่ต้องเปิดเผยหน้าอกหน้าใจใน Bed Gates of Fury ปิดหน่วยล่าคนหมาเดือดของปี สองพันสิบสาม นะครับ ที่นำแสดงโดยหลี่เหลียงเจียนั่นเอง นับตั้งแต่นั้นมาหลิวเหยียนก็ได้รับแต่บทแนวนี้มาตลอด ถึงจะมีการพยายามฉีกแนวออกไปรับบทไม่เซ็กซี่อีกหลายเรื่องแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ เมื่อภาพลักษณ์เซ็กซี่ที่มันติดตามแฟนๆไปแล้ว จนสื่อจีนก็ตั้งฉายาให้เธอว่าพิธีกรที่เซ็กซี่ที่สุดในเมืองจีนกันเลยทีเดียว หลิวเหยียนก็พูดถึงบทซุนซันเหนียงในสามบุปผาลิขิตฝันว่าในซีรีส์เรื่องนี้เธอต้องจับผู้ชายโยนลงน้ำ สิ่งนี้ก็สะท้อนตัวตนของตัวละครในฐานะพี่สาวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว หลิวเหยียนก็ยังบอกอีกว่าเธอหวังว่าบทบาทนี้จะทำให้ผู้ชมสนใจเธอในฐานะนักแสดงมากขึ้น เมื่อชาวเน็ตค้นหาชื่อของเธอ พวกเขาก็จะค้นหาด้วยคำว่าทักษะการแสดงของหลิวเหยียนไปด้วย ครับนักแสดงสาวคนนี้เธอก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้อายุอานามเธอจะเข้าเลขสี่แล้ว แต่ความสวยของเธอนั้นก็ไม่ลดด้อยลงไปเลยทีเดียว ก็ยังคงสวยเหมือนเดิมอยู่ไม่สางนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ไปติดตามผลงานของเธอกันได้นะครับ หลินอวิ๋นก็รับบทเป็นซ่งอินจาง นักดนตรีผีผาอันดับหนึ่งของหางโจว คาแรคเตอร์ก็เป็นนักดนตรีผีผาหญิงงามอันดับหนึ่งของหางโจว เก่งเรื่องการใช้เครื่องดนตรีผีผา เป็นคนนิสัยอ่อนโยน เชื่อใจคนง่าย ความคิดอ่านก็ยังอ่อนต่อโลกภายนอก ด้วยความคิดที่ต้องการเป็นอิสระ เลยคิดหาวิธีหนีจากการเป็นนักดนตรีชนชั้นต่ำ โดยการหนีตามผู้ชายที่มีฐานะเป็นพ่อค้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวว่าตนเองนั้นถูกหลอกเอาเงิน และถูกทำร้ายร่างกายเกือบตาย โชคดีที่ได้เจ้าพ่านเอ๋อและซุนซันเหนียงช่วยเหลือเอาไว้นะครับ ทั้งสามก็ร่วมมือกันเปิดร้านโรงน้ำชาที่ตงจิงนั่นเอง หลินอวิ๋นเธอก็เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน หนึ่งเก้าเก้าหก ที่เมืองหูโจว มณฑลเจ้อเจียงนะครับ ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าหลินอวิ๋นนั้นไม่ใช่ชื่อจริงของเธอนะครับ แต่เป็นชื่อในวงการเท่านั้น ชื่อจริงของเธอนั้นก็คือเฟยเสียนั่นเอง เธอนั้นก็เรียนเต้นรำมาตั้งแต่เด็กๆ และก็ชอบเล่นกีฬาว่ายน้ำด้วย หลังจบม.ต้น เธอก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายหมายเลข สิบสอง ในเมืองหูโจว ที่โรงเรียนนี้ด้วยความที่เธอเป็นคนตัวสูงและสวย ทำให้เธอเป็นเสาหลักในงานวัฒนธรรมของโรงเรียน ในงานส่งท้ายปีเก่าของโรงเรียนทุกปี เธอก็จะทำทุกอย่างตั้งแต่ออกแบบท่าเต้น การแสดงไปจนถึงหาซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับ ต่อมาเธอก็ได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยวัฒนธรรมและศิลปะเหอเซอร์ วิทยาเขตปักกิ่ง แต่เธอก็ได้ลาออกมาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงและนางแบบในสังกัดบริษัทโบน่านะครับ จนกระทั่งในปี สองพันสิบสี่ ทีมผู้สร้างหนังเรื่องเงือกสาวปังปังของปี สองพันสิบหก ก็เฟ้นหานักแสดงหญิงที่จะมารับบทนำ ซึ่งผลก็คือหลินอวิ๋นผ่านการคัดเลือกจนเป็นผู้ชนะจากผู้เข้าชิงทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น คนทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมแสดงนำในหนังเรื่องนี้ ในที่สุดหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลงานการแสดงเรื่องแรกของหลินอินเท่านั้น แต่ยังเป็นผลงานที่แจ้งเกิดให้หลินอวิ๋นกลายเป็นดาราหญิงชื่อดังของจีนในชั่วข้ามคืน อีกทั้งยังคว้ารางวัลนักแสดงหน้าใหม่ไปได้ไม่ต่ำกว่า ห้า รางวัลนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นหลินอวิ๋นก็ยังได้ครองมงกุฎนางเอกพันล้าน หลังจากหนังเงือกสาวปังปังก็สามารถกวาดรายได้ตลอดการเข้าฉายไปได้สูงสุดถึง สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านหยวนนะครับ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียว อะไรมันจะปังเบอร์นั้นล่ะครับ อะไรจะปังอะไรก็ฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับ หนังจีนเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่เขียนบทและกำกับสร้างโดยโจวชิงฉือ นักแสดงระดับตำนานของฮ่องกงนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นผู้ให้โอกาสหลินอวิ๋นได้แจ้งเกิดในวงการบันเทิงจีน ดังนั้นหลินอวิ๋นจึงเคารพและรักโจวชิงฉือในฐานะผู้มีพระคุณของเธออย่างมากนะครับ หลินอวิ๋นก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าล่าสุดสาเหตุที่เธอได้รับคัดเลือกให้เป็นนางเอกเงือกสาวปังๆนั้นทักษะการว่ายน้ำของเธอซึ่งเธอว่ายน้ำและท่าผีเสื้อได้เร็วกว่าผู้มาออดิชั่นคนอื่นๆ ก่อนจะไปออดิชั่น เธอก็ซ้อมว่ายน้ำในท่านี้อย่างหนักนะครับ จนถึงวันคัดตัววันสุดท้าย ก็ยังซ้อมว่ายท่าผีเสื้ออยู่ทั้งคืนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นหลินอวิ๋นก็มีผลงานทั้งทางจอเงินและก็จอแก้วอย่างต่อเนื่อง โดยเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับ กับซีรีส์จีนย้อนยุคเรื่องสัปยุทธทะลุฟ้าของปี สองพันสิบแปด ก็ประกบคู่กับอูเหลย หนังจีนเรื่องจูบนั้นแปลว่าฉันรักเธอของปี สองพันสิบเก้า หรือที่หลายคนเรียกติดปากกันว่าแกล้งจูบให้รู้ว่ารักเวอร์ชั่นหนังปี สองพันสิบเก้า โดยหลินอวิ๋นก็รับบทคู่กับพระเอกไต้หวันรุ่นพี่หวังต้าลู่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้เข้าฉายในไทยด้วย และหลินอวิ๋นก็ยังมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ออนแอร์ในปี สองพันยี่สิบ นั้นก็คือเรื่อง Symphony Romance ซึ่งก็ประกบคู่กับจางชินเฉิง ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปติดตามดูกันนะครับ ส่วนเรื่องความรักของเธอก็ต้องขอย้อนความไปสักนิดหนึ่งนะครับว่าช่วงที่ซ่งเหวยหลงกับหลินอวิ๋นกำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่องหยุดรักไว้กลางใจกันอยู่นั้น ตอนนั้นซ่งเหวยหลงก็เพิ่งจะอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับ ส่วนหลินอวิ๋นก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งนอกจากทั้งคู่จะได้ประกบคู่กันในเรื่องแล้ว ซ่งเหวยหลงกับหลินอวิ๋นก็ยังปิ๊งรักกันกลางกองถ่ายเรื่องนี้อีกด้วย และคบหาดูใจกันอยู่สักพักหนึ่ง แต่ผ่านไปได้ไม่นานทั้งสองคนก็ประกาศว่าขอลดสถานะกลับไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิม ถึงอย่างนั้นแม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ แต่การที่หลินอวิ๋นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวที่เคยได้ครอบครองหัวใจของซ่งเหวยหลง ผู้ครองบัลลังก์เจ้าของฉายารักแรกแห่งชาติจีน ก็ทำให้สาวๆหลายคนอดอิจฉาไม่ได้ อันที่จริงก่อนหน้าที่หลินอวิ๋นจะมีข่าวว่าคบหาดูใจกับซ่งเหวยหลงในปี สองพันสิบเจ็ด นั้น ก่อนหน้านั้นในปี สองพันสิบหก ก็เคยมีข่าวลือออกมาหลายครั้งนะครับว่าหลินอวิ๋นในวัย สิบเก้า ปีกำลังแอบซุ่มปลูกต้นรักกับพระเอกจีนรุ่นพี่เฟิงเส้าเฟิงนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นเขาก็อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ และกลายเป็นคู่รักดาราจีนที่อายุห่างกันถึง สิบแปด ปี แม้ว่าจะมีภาพที่สื่อจีนแอบถ่ายทั้งคู่ตอนอยู่ด้วยกันได้หลายครั้ง แต่หลินอวิ๋นกับเฟิงเส้าเฟิงก็ไม่เคยออกมายอมรับหรือปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวแต่อย่างไรนะครับ จนกระทั่งในต้นปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีข่าวลือถูกปล่อยออกมาว่า เป็นไปได้ว่าหลินอวิ๋นกับเฟิงเส้าเฟิงอาจจะเลิกกันแล้ว จนในช่วงเดือนเมษายนหลินอวิ๋นก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอโสดอยู่ หลายฝ่ายจึงคาดการณ์ว่ารักต่างวัย สิบแปด ปีของหลินอวิ๋นกับเฟิงเส้าเฟิงก็ได้ปิดฉากลงแล้วจริงๆ หลังจากนั้นหลินอวิ๋นก็มีข่าวคบกับซ่งเหวยหลง ส่วนเฟิงเส้าเฟิงก็ได้แต่งงานกับเจ้าลี่อิง นางเอกจีนเจ้าบทบาทไปเมื่อปี สองพันสิบแปด และก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนนั่นเองนะครับ นอกจากหลินอวิ๋นจะเคยมีข่าวลือเรื่องความรักกับสองหนุ่มพระเอกจีนระดับแถวหน้าของวงการแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่แม้จะยังอิจฉาเธอคนนี้มากๆเลยก็คือหลินอวิ๋นก็ยังมีเพื่อนผู้ชายที่สนิทกันอีกหลายคนนะครับ ซึ่งแต่ละคนนั้นบอกเลยว่าระดับหลัวจินทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นจางซินเฉิง หวังต้าลู่ หงหมิงห้าวเป็นต้นนะครับ สาวๆพวกเมียมโนก็คงจะต้องอิจฉาเธอเป็นแถวกันเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับบทซ่งอินจางในซีรีส์สามบุปผาลิขิตฝันนั้น ผลงานล่าสุดของเธอ เธอที่แสดงร่วมกับหลิวอี้เฟยและหลิวหยินนั้นก็ไม่รู้ว่าเธอแสดงดีเกินไปหรือแสดงไม่ดีก็เพราะคนดูอินมากมีคนไปคอมเมนต์ว่าเธอบอกว่าเสียชื่อจริงของหลินอวิ๋นไปหมด หาครูสอนการแสดงมาสอนแบบตัวต่อตัว ทบทวนความผิดพลาดในเมืองหวาลู่ว่าต้องปรับปรุงอะไร ทั้งสายตาและบทสนทนาของเธอ แล้วชาวเน็ตคนนี้ก็แนบรูปของซ่งอินจางนี้ตามคุณชายเซินในเรื่องมาประกอบคอมเมนต์ด้วยนะครับ